สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Sundae วันนี้จะมาเล่นเกม Cookie Run Kingdom
Yum, yum, yum!
ยำยำยำ
Rice cakes, rice cakes! Let
เดี๋ยวก่อนนะ ออกมาหน้านี้แล้ว เจ้ากระต่ายยังพูดอยู่เลย <laughs> พวกเราไปเล่น อะไรกันดี เฮ้ย ลืมบอกเลยผม มีคุกกี้เกือบ60ตัวแล้ว เกือบ60เกือบครบทุกตัวแล้วเนี่ย สวัสดีราสเบอร์รี่ ตรงนี้คือ สวนที่ มีคุกกี้มานั่งเล่น ตรงนี้คือเป็นของคุกกี้แต่ละตัวเลย แป๊บนึงนะ ลากคุกกี้ตัวไหนมาดี กิจกรรมคุกกี้ ออกสำรวจอยู่เหรอ ตรงนี้พาใครมาเล่นดิ โคเฟอร์ ไม่ใช่ดิ เอาน้ำตาลหิมะมาละกัน สำรวจอีก โคเฟอร์ก็ได้ โคเฟอร์ โคเฟอร์ โคเฟอร์อยู่ไหน นี่ ตามมานี่ นี่มาเล่น เอ้ย อันนี้ก็คือโคเวอร์นะฮะ อ้าว หายตัวได้ หายไปเร็ว ซีซั่นราชินีน้ำแข็ง สำรวจโลก สำรวจโลกกันดีนะ มาสู้แม่มด แม่มด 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 เอา <laughs> พวกเราลองให้คุกกี้หนึ่งตัว ไปสู้กับแม่มดดูแล้วกัน ไหนดูสิจะสู้ได้ไหม ลองเอาตัวที่ อาจจะเป็นไปได้
For House Raspberry.
ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> ตัวไหนดี เอแคคือไปไม่ได้เลย ราสเบอร์รี่
I challenge you to a duel.
ไหนดูสิจะไหวไหม เดี๋ยวแรกๆผมให้มันตีเองก่อน หวังว่าจะไม่หมดเวลาก่อน ตีเบามาก <laughs> ตีทีละ 4,000
It's over for you. It's over for you. It's over for you.
จงจง แล้วก็ให้ราสเบอร์รี่ทิ่มไป
Over for you.
ผมว่าราสเบอร์รี่น่าจะตาย ก่อน
Over for you. It's over for you.
จริงๆ เฮ้ย รอดได้ไงเนี่ย
It's over for you.
อันนี้มันจะไม่รอดแล้วแหละ เอือ พ่ายแพ้
This can't be.
บอกว่าอะไรนะ เป็นไปไม่ได้งั้นเหรอ เอาโฮลี่ไป
Sound the charge!
โฮลี่กับ ในเนื้อเรื่องน่าจะเจอโฮลี่กับ เจ้าหญิง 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 นี่เจ้า หญิง
Pardon me. Excuse me.
เจ้าหญิงกับอัศวิน น่าจะสู้ได้อยู่ ไปเลย ผมว่าถ้ามีโฮลี่คือชนะแน่นอน หรือเปล่า นี่นะ ใช้พลังยั่วโมโหไป ไม่รู้ทำอะไรได้นะ
Out of my way! It's over for you. Out of my way!
ผ่านไปอย่างชิวๆ เพราะมีโฮดี้มา
It's over for you. Out of my way!
โอเค ต่อไปสู้กับแม่มด
It's over for you.
เดี๋ยวก่อนราสเบอร์รี่ อู้ คุกกี้เจ้าหญิงแทบตาย
It's over for you. Out of my way!
โอ้ย โอ้โหเกือบตาย
It's over for you.
เอออัศวินจะตายแล้ว
Out of my way!
ตายแล้ว
It's over for you.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Out of my way!
นี่เนี่ย โอ้โอ้
Over for you. Out of my way!
โอ้มองแทบไม่เห็นคุกกี้อยู่แล้วนะเนี่ย
Over for you.
เยอะ
Out of my way!
เดี๋ยวก่อนคุกกี้เจ้าหญิง
Over for you.
โอ้โหเหลือ10 วิสุดท้ายจะทันไหมเนี่ย
Over for you.
พ่ายแพ้ หมดเวลา ยังไงก็พ่ายแพ้
This can't be.
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เออ กลับไปที่อาณาจักรดีไหม ยังไงก็ต้องกลับแหละ เราไปอยู่ตรงนั้นได้ไหมนะ ต้อง ลบพื้นออก ไหนดูดิจะยืนอยู่ได้ไหม ไม่ได้ ลืมเอา
Shall I tell you my secret?
เอานี่ออก เฮ้ย เฮ้ยออก เก็บมา แล้วก็ใส่น้ำยืน เฮ้ยเฮ้ยยืนบนน้ำได้ อ้าวทำไมยืนไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยอยู่ดีๆก็ยืนได้ เป็นไปได้ไง ไหน ลอง กดปิด เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
Another incident.
แล้วก่อนอยู่ตรงนี้กันนะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยว
That's right.
ต้องทำลายพื้นที่ น่ายืนได้ กับ ไปตรงนี้ <laughs> น่ะเมื่อกี้มาร์ทแลนด์ยืนได้เฉยเลย ให้มันตัดไม้ไปแล้วกัน สร้างทางกลับมาเหมือนเดิมดีกว่า ตรงนี้ จะสร้างอะไรดีเนี่ย สร้างบ้านคุกกี้เหรอ สร้างบ้าน อีกหลังหนึ่งตรงนี้ ไม่ได้ สร้าง ไม่ได้แฮะ พื้นที่ไม่ว่าง งั้นก็ลองไปดูกิวแล้วกันว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง นี่คือคุกกี้ เจ้าของ กิวนี้ก็คือ L1ZZY ใครก็ไม่รู้ เข้าไปดูที่พิพิธภัณฑ์ดีกว่า เฮ้ยนายมาทำได้นายมาตรงนี้ได้แต่ไหนเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้ว ทำไมมาทุกห้องเลยแฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วอะ โอ้โห ตรงนี้คืออะไรเนี่ย นายลองวิ่งไปด้านหลังตรงนู้นได้ไหม โอ้โหหมุน นี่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  ติดบัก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  โอเคต่อไปเราก็ ไปไหนต่อดี ไป ทำอะไรดีนะ ต่อสู้หอคอยเค้กเหรอ ไม่อะ ในกิจกรรมมีอะไรบ้างนะ บรรลุพรแห่งความหวังอ๋อ นี่เอาลาเต้ปะ แผ่นกระดาษแผ่น กระจกนี่จะให้ไป มันแพง <laughs> ไม่พอ งั้นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ไม่พออีก มีสร้างไม่ได้อีก สร้างได้นี่หว่า สร้างมา สี่โอ้ย ไม่เอาไม่เอาพวกนี้ ทิ้งโอเค โอเค ให้ cover มาตัดใหม่ <laughs> นี่แล้วกัน บิสกิต บิสกิต อัพได้ ไปเคลียร์ด่านดีกว่า โอเค ห้องจัดวางงานเลี้ยง ไม่รู้จะผ่านได้หรือเปล่า เพราะว่า มัน เกือบ มันต้องใช้พลังต่อสู้เกือบ 200 เนี่ย
Witness the might of the sea!
Game over! I need a drink.
โอ้ย อุ้ย เผลอกางโล่เฉยเลย
Witness the might of the sea!
I need a drink. Over.
พายฟักทองตายไปละ โอเคปุ้มปุ้ยหายไปแล้ว
Witness the might of the seas!
I need a drink.
โอ้โฮลี่โฮลี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอือ
You must finish this!
เจอละ ละก่อน
I need a drink. Game over.
โอ้ยอย่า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 
I need a drink. Game over.
จะสู้ได้ไหมเนี่ย น่าจะตายก่อน โอ้นี่จริงด้วยเอือ โดนกระทะฟาดหัว
Everything's ruined. My dress and Pompon too.
โอเคพ่ายแพ้อย่างราบคาบ งั้นก็ Kingdom Arena Kingdom Arena ใช้เซตเดิมนี่แหละจัดการ
Careful. Pompon can be very scary when angry.
ระเบิด
Witness the might of the seas!
แต่จะว่าไปเมื่อกี้นางฟ้าทะเลระเบิดเมื่อกี้ผู้กล้าหาญทำไมไม่ตายนะ อีก10ก็จะ ได้ขึ้นระดับ
What do you mean, rules?
Go 2 ละ Go 2
I just go pew pew pew, right?
No point in hiding.
Close attention!
Drink. This.
Witness the might of the seas!
ไม่ใช่ไอ้จะเห็ดไฟป่า
Remember who defeated you in battle. <laughs>
เย่โก2เห็นแบบนี้แล้วไม่ เห็นแบบนี้แล้วไม่กล้าสู้เลย น้ำแข็งเนี่ยไอ้ราชินีน้ำแข็ง หวังว่าเราจะไม่โดนเขาสวนกลับ มานะ
With this sword, I will bring us victory!
Here I come!
Game over.
Witness the might of the seas!
ระเบิด
Come back after more practice.
ไหนดูร้านค้าสิ ร้านค้าก็ อีก1วันก็จะเปลี่ยนร้านแหละ เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนเป็นเพียวนี่ล่ะ เพียวนี่ล่ะผมต้องการฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีหินเพียวอยู่12มีกิจกรรมคุกกี้นะฮะ ไม่เอา งั้นเอาก่อนละกัน ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย ที่จริงมันเดินข้ามได้เลย ติดอะไรเนี่ย และรูใหญ่ๆเลย